มาพี่น้องสุผู้สุคนยายศรีพากินนึ่งปลานิลหมือ บักใหญ่ตัวบักใหญ่ ผักเต็มถาด หนักขาวอ่ะ หนูเลื่อนเข้ามาลูก เลื่อนเข้ามา
<coughs> ให้ผมอยู่ในกล้องเหรอ
ไม่นั่นแหละอืม กำลัง การก็ไอ ไอกระจุ้งกระจุ้งกินน้ำแข็งบ่อยากบ่เจ้า ไปโรงเรียนไปซื้อน้ำแข็งกิน อืม ย่าว่ายาจะเอาถ่านมาใส่ก้างเลย นี่หัวไชเท้าหวาน น้ำพูกินหรือไม่รู้
อืม
กินผักบ้างสีหวานนะเนี่ยหัวไชเท้า
ไม่
กินแต่ของแห้ง ให้กินของมีน้ำ เมื่อก่อน สามสี่วันอึที ตอนนี้มันโตมันกินน้ำมันดีขึ้นหน่อย สามสี่วันก็อึครั้งหนึ่ง ระบบการขับถ่ายมันดีเขาไม่กินน้ำไม่กินผัก
น้ำอะไรครับย่า
อาหารที่เป็นน้ำไง ข่าอ่อนไม่ใช่สะอ้อนสะอ่อน ได้หลายได้หลาย ยายศรีกินข้าวค่ำเลยสำนีแล้วเฮ้ยกินค่ำใหญ่เลย กินก็ได้ค่อยกินเพราะว่า แค่บ่มีแล้ว โรงสี เก่าโรงสีมันเก่าแก่ คลิปนี้ยายศรีขอลาเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปยายศรีเป็นกำลังใจให้ยายศรีอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้ยายศรีด้วยนะคะ